ปั่นจักรยานไปวัดกันค่ะ ตอนกลางคืนฝนตกจักรยานเปียกหมดเลย ตอนนี้หกโมงเช้าค่ะทุกคนดูบรรยากาศ ฟ้ายังไม่ค่อยสว่างเลยอากาศดีมาก เอาสิ ไปทางไหนแล้วเนี่ยทางไหน ไปไปวัดกันค่ะ ถึงแล้ววัดนี้อยู่ห่างจากรีสอร์ทที่เราพักแค่ประมาณหนึ่งกิโลค่ะทุกคน นานๆทีได้ปั่นจักรยานท่ามกลางบรรยากาศเขาต้นไม้แบบนี้ตอนเช้าอากาศดีมากทุกคน แต่ตอนนี้คือแดดเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปที่รีสอร์ทกันดีกว่าเดี๋ยวร้อนไป
ในวันที่หัวใจอ่อนล้า หมดแรง การได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ต้นไม้ใหญ่ ฟังเสียงลมพัดผ่านใบไม้ มันฮีลใจได้มากจริงๆนะ